วิธีสั่งซื้อและเปลี่ยนรีเลย์เจ้า Interceptor นะครับ พอดีผมเจอเหตุการณ์บางอย่างผิดปกติบนรถ Royal Enfield ผมนะครับเนี่ยฮะนี่เดี๋ยวเริ่มต้นจากตรงนี้นะฮะ คือขับไปปกติหน้าจอดับครับรถมีอาการสะดุดอาการสะอึกนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรผมก็เลยเนี่ยฮะไปโพสต์ในกลุ่ม Royal Enfield นะครับ ผมก็เขียนว่าอาการแบบนี้แก้ไขยังไงใครรู้ช่วยบอกทีช่วยคอมเมนต์ทีฮะก็มีพี่ๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ที่ผมเจอแล้วผมรู้สึก เออมันน่าจะเกี่ยวก็คือนี่ฮะพี่หนุ่มยาวสาวบานรีเลย์สี่ตัวครับเปลี่ยนแล้วจบข่าวเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ศึกษาในกลุ่มมานานแล้วส่วนใหญ่คนจะเจอปัญหานี้นะครับผมก็เลยเออถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะไปซื้อรีเลย์จังหวะว่าข้อความสุดท้ายเนี่ยฮะ พี่โรด เตรียมรีเลย์ไว้ให้แล้วนะครับผมก็เลยทักส่วนตัวไปหาแกนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับรีเลย์กันเลยนะครับ
อ่าสวัสดีครับพี่โรจน์ไหนพี่ของที่เอามาให้ เอ้า สวัสดี อ๋อมันเป็นตัวเล็กเหรอพี่
ใช่ มันเป็นตัวแค่นี้แหละ
ไหนพี่มันมันคือยังไงอธิบายหน่อย
นี่รีเลย์โตโยต้าแท้
อือฮึ
สามตัวเนี้ยคือของมันเลยเบอร์ของมันเลย คือใส่แล้วเนี่ย
อืม
ไฟเดินดีแน่นอน
อ๋อครับ
แต่ว่าส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นเบอร์เทียบใกล้เคียง
อ๋อไอ้สีเขียวเนี่ย
ที่มันจะมันมันน่าจะใส่ด้วยกันได้ แต่ถ้าไม่ได้ปุ๊บเรา
อืมอืม
มันจะมีไฟ engine โชว์
ฮะ
ถ้าเกิดไม่ได้มีไฟ engine โชว์เราเอาตัวนี้ออกเราเอาของเดิมใส่ไปตัวหนึ่ง
อ๋อ โอเคพี่เดี๋ยวผมเอาไปลองใส่
แต่ว่าเทียบเบอร์แล้วมันน่าจะได้
โอเคครับ อันนี้ฟรีไหมนะพี่
ฟรีครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ใส่เทียนด้วยแจกไปแล้วเมื่อกี้
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ก็หลังจากที่ได้รีเลย์มาจากพี่โรจน์นะครับผมก็เอามาดูนะครับ ก็ ส่วนตัวนี้ก็จะตรงกับในรูปที่เพื่อนๆแนะนำในในกลุ่มนะฮะแต่ว่าด้วยด้วยความที่ว่าพี่โรจน์อ่ะเขามีแค่สามตัว เขาเลยเอาตัวนี้มาให้นะครับเพราะจะได้ครบสี่ตัว แต่มันคนละเบอร์กันนี่ฮะ ผมก็เลยคีย์ความคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปซื้อตัวนี้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับก็วิธีการซื้อผมเห็นมีคนถามเหมือนกันเนาะว่าซื้อที่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงร้านอะไหล่นะครับก็จะเป็นร้านอะไหล่รถยนต์ทั่วไปธรรมดานะครับตามภูมิภาค ตามจังหวัดของเพื่อนๆก็น่าจะมีร้านประมาณนี้เนาะเนี่ยอย่างร้านนี้ชื่อร้านบางไผ่ นะครับขายเกี่ยวกับอะไหล่ยนต์นะฮะเดี๋ยวเราก็ เนี่ยเอาตัวอย่าง นี่นะครับ ไปให้เขาดูนะครับเพื่อจะซื้ออีกตัวหนึ่ง ก็ถึงตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ไม่ไม่ไม่ถ่ายในร้านนะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นการเสียมารยาทนะเพราะบางทีเขาอาจจะไม่อยากให้เราถ่ายเนาะโอเคเดี๋ยวผมกลับมาบอกอีกทีนะครับว่า ราคาเนี่ยมันตัวละเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวเราครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ ก็นี่ครับ ของที่ เข้าไปซื้อเมื่อกี้ก็ได้มาแล้วนะครับก็เป็นเหมือนตัวที่เราเอาตัวอย่างไปให้ดูนะครับเนี่ยเป็นรีเลย์ ห้าขานะครับ แล้วก็ถามพนักงานพนักงานบอกว่าอันเนี้ยของเบิกศูนย์มานะครับเพราะว่าบางไผ่อะ ใช้ของศูนย์แท้นะครับ ซึ่งผมก็ตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเปิดใน Lazada มันประมาณไม่ถึงร้อยเนาะแต่พอมาซื้อจริงๆแล้วมัน สองร้อยยี่สิบ ก็เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆหาได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ส่วนผมก็ซื้อมาแล้วเนาะก็ต้องใช้อันนี้แหละสองร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็เออมีอย่างหนึ่งผมเห็นคอมเมนต์เห็นคนไปเบิกศูนย์ Royal Enfield แล้วรอเป็น รอนานอะรอเป็นอาทิตย์เงี้ยคือแบบไม่ต้องไปรอครับไปเบิกศูนย์โตโยต้าก็ได้นะครับ หรือว่ามาซื้อตามอะไหล่นี่ฮะ ร้านอะไหล่ก็หน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับไปโอเค เดี๋ยวเราไปใส่กันดูนะครับ ว่ามันจะ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมไปขอขออนุญาตกลับก่อนนะครับ
ก็หลังจากที่ได้รีเลย์ทั้งสี่ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งกันนะฮะเดี๋ยวเราก็ทำการเปิดเบาะ เปิดเบาะรถของ เพื่อนๆเลยนะฮะ เมื่อเปิดเบาะมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเอา นี่ฮะเป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ ที่แถมมาจาก ในซองนะครับ ก็นี่ฮะเพื่อนๆจะมาเห็นตัวนี้ฮะ น็อตหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เราก็ใช้ตัวหกเหลี่ยมนี้สามารถไขไปเลยฮะ ก็ไขไปปกติแค่ชิ้นเดียวนะครับ ในในฝั่งนี้ในส่วนของฝาฝั่งนี้มันใช้น็อตแค่ตัวเดียว นะครับ อ่าเมื่อถอดออกมาแล้วนะฮะ เพื่อนๆก็ทำการ เนี่ยฮะมันจะมี หมุดตรงนี้นะฮะก็ เราไม่ต้องกังวลครับ เราดึงออกมาได้เลย นี่ฮะ ฮะมันจะมีหมุดนี้ วิธีการดึงก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับรีเลย์สี่ตัวนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือนี่ฮะ อันนี้คือของเดิมฮะเห็นไหมฮะ วิธีการเปลี่ยนก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งขาตั้งกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็ทำการดึงออกมาได้เลยนะฮะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปทีละตัวครับนี่ฮะ ดึงออกมาได้เลยง่ายๆนะไอ้ส่วนขาวๆเนี่ยครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันจะเป็น น่าจะเป็นน้ำจาระบีขาวนะครับ ซึ่งมันจะช่วยกันสนิมนะฮะ ก็ มันจะเลอะอย่างนี้อยู่แล้วเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปทำความสะอาดอะไรมันนะครับ เพราะว่าเราเดี๋ยวเราเอาเนื้อเสียบเข้าไปอ่ะไอตัวเนื้อสัมผัสของโลหะ เดี๋ยวมันก็จะไป สัมผัสกันเองอยู่แล้วนะฮะก็สามารถเสียบไปได้เลย นะครับหนึ่งตัวก็ไล่ๆไปฮะโอเคครับทีละตัว นี่อันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับที่ไปซื้อมาเมื่อตะกี้นี้ โอเคเราก็ใส่ไปเลย เมื่อใส่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ลองทำการ ไขดูนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับก่อนที่จะปิดฝาเพราะถ้ามีปัญหาเราจะได้ไม่ต้องเปิดฝาใหม่อีกรอบนึงก็ลอง ตอนนี้รถก็ ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝาแล้วก็เดี๋ยวไปลองนะครับแล้วถ้าเกิดกลับมาแล้วผลเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมาบอกให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับไปโอเคขออนุญาตประกอบก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองเทสดูนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งทิปไว้ที่ ทิป A ตั้งไว้ที่ศูนย์นะครับ อ่าตอนนี้ทิป A นะครับ ก็เป็นเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วนะครับเดี๋ยวผมไปลองสัก นิดนึงนะครับแล้วค่อยกลับมาใหม่ ดูหน้าจอ <laughs> เป็นไรก็ไม่รู้ ก็ ตอนนี้นะครับผมก็ขับมาที่หมู่บ้านแถวๆอยุธยานะครับ ก็กิโลที่วัดได้ตอนนี้นะครับ มันก็ขึ้นมา ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ ก็ <coughs> จุดแปดเนาะก็ตีไป สามสิบ โล อ่าไอ้รีเลย์ที่เราเปลี่ยนมา สี่ ตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับไอ้ตามทฤษฎีของเพื่อนๆที่เพื่อนๆเม้นมา ผมก็ไม่รู้นะ เพื่อนๆก็ไปศึกษากันนะครับ แต่ไอ้ที่ผมเจอปัญหาที่ผมเป็นนะก็คือขี่ๆมาแล้ว รอบต่ำอะ รถดับนะครับ ก็คือใกล้จะจอดอะสมมติว่ากำลังจะจอดอะรถจะดับทันที หรือเวลาที่เพื่อนๆยูเทิร์นเลี้ยวโค้งเงี้ย ใช้รอบต่ำอะแบบไม่วิ่งไม่ถึงสิบไม่ถึงยี่สิบเงี้ยมันดับครับ ซึ่งมันเป็นอันตรายกับผมมากเวลาผมเลี้ยวเลี้ยวกลับรถหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เวลาขี่เร็วนะครับ ใช้ความเร็วสูงเนี่ยอาการมันจะเป็นอย่างนี้ ผมขออนุญาตไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ แต่จะให้ดูหน้าจอนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้ สมมติขี่ๆอยู่นะครับ ประมาณ อ่าหกสิบเจ็ดสิบร้อยยี่ร้อยเท่าไหร่ครับช่างหน้าจอจะเป็นอย่างนี้ครับปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ นะเป็นวิเดียวเนี่ยอย่างครับ อย่างนี้เลย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นบ่อยมากครับ ทุก ทุกแบบว่าสองกิโลเมตรห้ากิโลเมตร คือแบบเป็นเป็นบ่อยอ่ะ ซึ่ง ไอรีเลย์ที่ผมเปลี่ยนมาก็ช่วยตรงนี้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมจะไปดูคอมเมนต์อื่นนะครับว่า มีมีอะไร ที่มันอาจจะเสียหายได้อีกนอกจากไอตัวรีเลย์นะครับ สรุปรีเลย์ไม่ไม่เกี่ยวกับตัวที่ผมเป็นนะฮะ
แต่คนที่เปลี่ยนไปแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ผมกลับไปดูในคอมเมนต์หรือว่าใน Facebook นะครับ ในกลุ่มเรานะครับ มันก็จะมีข้อดีหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆก็กด stop แล้วก็ลองอ่านกันดูนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ดีๆนะครับ ที่ให้ความรู้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ stop กดอ่านเอาเอง เหมือนเดิมครับ ผมอาจจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะครับ
ผมบอกบอกอย่างหนึ่งอันนี้กุญแจไม่ใช่กุญแจเดิมนะครับ ก็คือผมไปเปลี่ยนโช้คมานะฮะ แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนเบ้ากุญแจใหม่ ถามว่าใช่หัวเทียน กับ คอยไหม ผมคิดว่าก็น่าจะไม่ใช่เหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าในส่วนของ คอยหรือว่าหัวเทียนอะไรเงี้ย ไฟเนี้ยมันก็ไม่น่าจะดับใช่ไหม
หรืออาจจะใช่เพราะคอย อ่ายังไงใครที่พอมีความรู้เรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้กังวลมากกลัวไปดับกลางทางนะครับ ไม่อยากขึ้นยานแม่นะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ